รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Natcha The Explorer.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่เมืองแห่งเมอร์ไลออน หรือประเทศสิงคโปร์นั่นเองครับ หลังจากในสัปดาห์ที่แล้วเราได้สัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวและโชว์พิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสวนนกจูล่ง พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ Science Center สิงคโปร์ Sea Aquarium Underwater World และสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยเมืองแห่งเมอร์ไลออนกันต่อ และที่แรกในวันนี้ก็คือ Skyline Luge นั่นเองครับ
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวณัชชาจะนั่งกระเช้าขึ้นไปค่ะ แต่มันเขียนว่า once is never enough นะคะณัชชาก็เล่นสองรอบเลยค่ะ
ว้าว ครั้งเดียวไม่พอ ต้องขอสองตามคำแนะนำเลยนะครับ
ไปยัง
ไป
Skyline Luge เป็นเครื่องเล่นยอดนิยมแห่งหนึ่งบนเกาะเซนโตซา โดย Luge เป็นรถคันเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ได้รับความนิยมมากจนมีสโลแกนที่ว่า once is never enough หรือครั้งเดียวไม่พอนั่นเองครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นกระเช้าไปนะคะ ตามมาเลยค่ะ
การเล่นเครื่อง Luge เราต้องขึ้นกระเช้าหรือ Skyline เพื่อขึ้นไปจุดสตาร์ทแล้วแล่นลงมาด้านล่างนั่นเองครับ ซึ่งในช่วงที่เรานั่งกระเช้าขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศรอบๆ และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ณัชชา
ชีส
แหม อยู่ในมุมสูงเห็นวิวสวยทั้งที งานนี้ขอเซลฟี่หน่อยละกันครับ
Oh my god.
โอ้ย โอ้ย
อ้าวมันหยุดอะ
เอาเอาละสิครับ กระเช้าเกิดหยุดขึ้นมา ดูสีหน้าน้องณัชชาสิครับคุณผู้ชม สงสัยจะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิค แบบนี้ก็ต้องค้างรอเจ้าหน้าที่แก้ไขกันก่อนละครับ
อุ้ย เริ่มจะกลัวนิดนึงแล้ว
ไม่ต้องกลัวครับน้องณัชชา ในระหว่างที่เราค้างเติงอยู่แบบนี้ เราก็อาศัยจังหวะนี้แหละครับ ในการดื่มด่ำกับบรรยากาศ ชมวิวรอบๆกันไปเลยครับสกายไลน์ได้ถูกออกแบบมานอกจากรับคนแล้วนะครับ ยังบรรทุก luge ขึ้นไปด้วย โดยแต่ละรอบนั้นจะปล่อย luge ประมาณ สี่ถึงหก คันนั่นเองครับ เอาละครับ เมื่อนั่งกระเช้ามาถึงแล้ว ก็ไปต่อด้วยลูชกันต่อเลย ต้องบอกนะครับว่าเจ้าเครื่องเล่นนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มาถึงเกาะเซนโตซาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะสามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ส่วนราคาค่าเครื่องเล่นนั้น ก็ตามตารางที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของ Skyline Luge ที่เราเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ซึ่ง Skyline Luge ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เวลาใครมาเที่ยวสิงคโปร์แล้วไม่ควรพลาด
และเมื่อมาถึงสิงคโปร์ทั้งทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาณัชชาแล้วก็พาคนดูเนี่ยไป explore ด้วยกัน ถ้าสิงคโปร์แล้วเวลาเราจะดูรอบเมือง หรือว่าเราจะลงไปในแม่น้ำไปนั่งดูเมืองเขาเราก็ต้องมาขึ้นเนี่ยแหละครับ มันคือ
Duck and Hippo Tour ค่ะ
ใช่แล้วนี่คือฮิปโปนะครับ ส่วน duck จะอยู่ด้านนู้นนะฮะก็จะเป็นเรือเป็ด ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพอเราขึ้นไปเนี่ยเราจะไปนั่งชั้นบน เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศจากด้านนอกนะฮะแล้วก็พาไปดูรอบๆเมืองเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งในร่ม แล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นภาพบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ โอเคไหมคะณัชชาข้างบนไหวไหมไป
ค่ะ
ไปแล้ว
What?
ตายแล้วแล้วแล้ว
ฮิปโปทัวร์เป็นรถบัสสองชั้น ชั้นล่างเป็นแอร์ ส่วนชั้นบนเปิดประทุน สามารถรับลมอากาศได้ โดยเจ้ารถฮิปโปนี้จะแล่นพาเราชมทัศนียภาพรอบๆมารีนาเบย์ไม่ว่าจะเป็นเอสพลานาดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของตึกทุเรียนนะครับแม่ดูสิหนามมันเยอะเหลือเกิน และอีกสถานที่หนึ่งก็คือมารีนาเบย์แซนเป็นสถาปัตยกรรมรูปร่างคล้ายเรือ ตั้งอยู่บนอาคารทั้งสามซึ่งเรือที่เราเห็นอยู่ด้านบนของตึกนั้น เมื่อเรานำมาตั้งจะได้ความสูงพอๆกับหอไอเฟลเลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึง Duck Tour แล้วนะครับ Duck Tour เป็นทัวร์เมืองที่นำเอารถจากสมัยสงคราม มาเป็นรถท่องเที่ยว
เรา duck tour เนี่ยนะคะ ทั้งลงในน้ำได้แล้วก็ทั้งวิ่งบนบกได้นะคะ
เนี่ยมันมีล้อด้วยครับ
มันมีล้อแล้วมันเป็นรูปทรงเหมือนเป็ด แล้วมันเป็นเรือด้วยค่ะ
ใช่แล้วมันก็จะวิ่งบนบกสักระยะหนึ่งให้เราได้เห็นเมืองนิดๆหน่อยๆนะครับ สิ่งที่พิเศษเลยเวลาลง duck tour นั่นคือเราจะเห็นเมอร์ไลออน
เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าปกติคนจะถ่ายบนบกลงไปในน้ำแล้วทีเนี้ยเราจะถ่ายในน้ำขึ้นบนบกค่ะ
ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กไม่ควรพลาด เพราะเนื่องจากว่ามันจะได้บรรยากาศที่บ้านเราไม่มีครับ
อย่างที่พี่บ๊อบบอกนะครับว่าความแปลกใหม่ในการรับชมทัศนียภาพที่จะได้รับจาก Duck Tour นั้น นอกจากจะรถหน้าตาคล้ายเป็ดอันแปลกประหลาดนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะได้ชมวิวบนบก และล่องไปตามแม่น้ำโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนพาหนะเลยนะครับ Duck Tour จะเริ่มเคลื่อนตัวออกจาก Suntec City ลงน้ำผ่านสิงคโปร์ฟลายเออร์ เมอร์ไลออน มารีนาเบย์ มารีนาเบย์แซน จากนั้นจะวนย้อนกลับทางเดิมขึ้นบกอีกครั้งนะครับผ่าน Esplanade Historic Civic District และกลับมายัง Suntec City เช่นเดิมแหมช่างเป็นรถที่สะเทินน้ำสะเทินบกเหมือนเป็ดสมชื่อจริงๆครับ
เรากำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ
Water from the Singapore River flows. Two, one.
และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Gardens by the Bay หรือสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ ส่วนโดม สอง โดมนั้นก็คือ Cloud Forest Flowers Dome ถัดออกไป Super Tree Grove และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ นั่นก็คือ Singapore Flyer แน่นอนครับว่าทั้งสองสถานที่นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันอย่างแน่นอนครับ อ้าว นั่นไงครับเมอร์ไลออนแหมได้มองจากมุมนี้ก็แปลกตาไปอีกแบบนะครับ แหมแต่พาคุณผู้ชมมา explore กันที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเทปที่ สอง แล้วได้ไปชมสถานที่และโชว์ต่างๆก็มากมายนะครับ แต่ยังไม่ได้แนะนำอาหารรสชาติที่อร่อยเด็ดให้ได้รู้จักกัน หลายๆท่านอาจจะคิดว่ามาสิงคโปร์ก็ต้องลองลอดช่องสิงคโปร์เฮ้ยข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทั้งครอบครัวน้องณัชชาและทีมงานต้องยกนิ้วให้เลยนะครับนั่นก็คือ Wok Fry Crab ที่เป็นปูชิ้นใหญ่อลังการ มีให้เลือก สอง รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือรสพริกไทยดำและรสซอสเผ็ดนะครับ หากต้องการจะรับประทานกันแบบสุดคุ้มก็ต้องที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทที่เขาจัดให้เป็นแบบบุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้นกันเลยทีเดียว ตอนนี้น้องณัชชาและพี่บ๊อบขอไปพักทานข้าวกันก่อน ช่วงหน้าห้ามพลาดกับธรรมชาติสุดงดงาม ภายในสถาปัตยกรรมสุดล้ำที่จะให้คุณดื่มด่ำกันอย่างเต็มอิ่ม สักครู่เดียวครับ
ณัชชาอยากให้มี daisy sunflower แล้วก็มีลิลลี่ ดอกลิลลี่ณัชชากำลังค้นหาอยู่เลยค่ะ